ตัวแปร A นะคุณก็ใส่ตัวเลข ใช่ป่ะ อันนี้ก็คือเป็น เมทริก อะไรวะหนึ่ง row สามคอลัมน์ เห็นนะ ถ้าเกิดคุณเคาะตัวลูกศรขึ้นอ่ะ เคาะลูกตัวลูกศรขึ้นมันมันจะเอาตัวคำตัวคำสั่งเดิมกลับคืนมา มันก็ง่ายต่อการแก้เนาะ ถ้าเกิดว่าคุณทำอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าคุณใส่ semicolon เห็นป่ะ มันก็จะเป็นเห็นป่ะ semicolon ก็คือแยก
สองโล
row ถัด row ถัดไป
อ๋อ
โอเคนะ โอเคคราวนี้มันก็เป็นเมทริกนะ คุณก็สามารถจะบวกลบคูณหารเป็นเมทริกได้ หารเมทริกนี่มีป่ะ
ไม่มี ไม่มี
เผลอเผลอพูดไปเลย บวกลบคูณเมทริกแล้วก็เอา inverse matrix ไป ไปคูณได้ใช่ป่ะ ก็คุณก็สามารถหา inverse ได้นะ inverse อ่า inverse A เงี้ย ใช่ป่ะ ก็สามารถจะทำ inverse ได้ จะก็เป็นพวกเมทริกนะ โดย basic พื้นฐานของมันหลักคือเป็นเมทริก ซึ่งแอปพลิเคชันแรก ๆ ที่เขาเอามาใช้คือใช้ทำอะไรรู้ป่ะ พวก control นี่แหละ พูดมากันเยอะเลยเว้ยเกิดอะไรขึ้น ตกใจเดินเข้ามา
อ๋อ
ก็มานั่งตากแอร์ป่ะ อ่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าผมจะบวกเนาะ เออมัน A นะถ้าเกิดผมเป็น B อ่ะ A อ่าแล้วผมก็บวกบวกได้ใช่ไหม คือถ้าเกิด matrix dimension มันเท่าเท่ากันมันก็บวกกันได้ แต่ถ้ามันไม่เท่า ใช่ไหมเออดูตรงนี้ก็ได้เรียนตรงนี้ป่ะ นี่มันจะบอกไอ้ตัวตัวแปรที่มันที่ที่เราใช้งาน เป็น workspace เอ่อ C มันเป็นหนึ่ง row สองคอลัมน์ใช่ไหม
สอง ใช่
ถ้าคุณเอา A บวก C เป็นไง เอ้ยบวกได้ด้วยเว้ย เฮ้ย A บวก C บวกได้ด้วยเหรอ
เนาะ
ฮะ มันเก่งจังเลย เอ้ยมันบวกได้เดี๋ยววะ เพิ่งรู้เว้ย เฮ้ยบวกได้ด้วย งง อ่ะคูณคูณได้ไหมคูณ อ่าคูณมันก็ตี error ไปแล้วใช่ไหม
อ๋อสมมติบวกได้แต่คูณไม่ได้
มันบวกได้เดี๋ยววะงงเลย ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
บวกได้เหรอ
มันก็ไม่ก็ไม่ควรจะคูณคูณได้ป่ะ
คูณไม่ได้ เพราะมันติดศูนย์
เวลาคูณเมทริกเขาคูณกันไงนะ
คูณไงวะ
A ใช่ไหม อันนี้ C ใช่ไหม ที่ A เป็น dimension เท่าไหร่
สอง
สองคูณสอง
สองคูณสอง
อันนี้ dimension เท่าไหร่
หนึ่งคูณสอง
หนึ่ง
หนึ่งคูณสอง มันคูณมันคูณกันไม่ได้เพราะว่าตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดเรา transpose C ได้ไหม นึกออกไหม transpose C ให้
หมูก็เป็น
A คูณ C transpose
ก็เป็นแนวตั้ง
ลองดูไหม
สี่เป็นสี่ศูนย์ ศูนย์
C trans C transpose ทำไงก็ใส่ prime เดี๋ยวใส่ prime เอา
หมายเลขสี่
เอ้ย
อ๋อลืมกำหนดตัวแปรป่ะ
ทำไมไม่มีอ่ะ อ๋อ C ตัวเล็ก C ตัวใหญ่อ่ะ
สี่ใหญ่
ก็ลองเราให้ C C อะไรวะ
C ใหญ่
โอ้มันมีการบอกเลยว่า did you mean สังสังสังเกตไหม ผมคีย์มั่วๆไปแล้วมันตี error มา มันแนะนำว่าคุณหมายถึงนี้เปล่า
อืม
มันแนะนำ
อ๋อ
คือ MATLAB รุ่นนี้มันฉลาดว่าถ้าคุณเขียนโปรแกรมผิดเนี่ย มันสามารถจะดูว่าตรงนี้ผิดนะ ที่ถูกควรควรจะเป็นยังไงมันก็แนะนำคุณมาใช่อย่างนี้ไหมใช่อย่างนี้ไหมใช่อย่างนี้ไหม ดีป่ะ
ดีครับ
ดีเกินไปนะ อ่ะ
ไม่ใช่ก็ต้องใช้คุณ
ตกลง C transpose ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราเอา A คูณ C transpose ได้ป่ะ
น่าจะไม่ได้นะอ๋อได้เฉย อ๋อได้ได้เพราะว่า
ใช่ป่ะเพราะมันนั่นละเพราะนี่มันกลายเป็นสองคูณหนึ่ง
ได้ดิ มันเปลี่ยนแล้วอ่ะเป็น
อ๋อสองคูณหนึ่งก็เป็นสองโอเคได้
คูณเมทริกซ์คูณเป็นไหมกลับไปทวนนะ เพราะคุณต้องใช้สอบแน่ๆถ้าคูณเมทริกซ์ที่ไม่เป็นนี่ ไปแน่ๆ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ถึง
ไอ้เหี้ย
โอเคป่ะคูณเมทริกซ์
เก้าเก้าหนึ่งเลยนะ
ก็ก็
อ่ะแล้วอะไรต่อ
ไม่ไม่ใช่อย่างนี้
อันนี้มันจะมีอันหนึ่งเมื่อกี้เรา A คูณ C คูณไม่ได้นะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราเอาอะไร C คูณ C ได้ไหม
ได้
ไม่
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ได้
เออไม่ได้นี่หว่า
เออใช่ไหม
เพราะว่าสองกับหนึ่ง
เออ มันจะมีคูณอีกแบบหนึ่ง
C คูณ C สาม
สี่พาม
อย่างนี้ใส่จุด ก็ไม่ได้จุดไหนวะ
ได้ครับ
จุดหน้าจุดหลัง
มั่วเลย
มั่วละ
อ่ะ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย C คูณ C ธรรมดาถ้าเป็นเมทริกซ์มันคูณมันคูณไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามัน
งง
อะไรอะ
สี่
ก็เอามันไม่ใช่คูณนี่หว่ามันคืออะไร
มันเท่ากัน เออไม่เท่ากันนะเป็นไอ้เป็นสองคูณหนึ่ง
C คูณ C มันมัน C มันเท่าไหร่นะหนึ่ง row
หนึ่ง
สองคอลัมน์ใช่ไหม
หนึ่งโลสองคอลัมน์ครับ
ใช่ครับ
นี่ก็หนึ่ง row สอง
สอง
สองคอลัมน์
คอลัมน์ใช่ไหมมันคูณไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณใส่เป็นจุดคูณ จุดคูณนะจุดแล้วก็คูณเนี่ย
จุดคืออะไร
ความหมายมัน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 คือมันเอา อะไรอะ คอลัมน์ element แรกคูณ element แรก
อ๋อ
element ที่สองคูณ element ที่สอง
อ๋อก็คูณตัวแรกคูณตัวแรก
เห็นว่าอย่างอย่าง C นี่มันเท่าไหร่ C ที่สองอะ ใช่ป่ะสองสามก็ C คูณ C ก็ได้ C ตัวนี้ C คูณ C ก็ได้เก้า โอเคนะ แล้วหารละหาร หารได้ไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีนะ สุด
เอ้ย
ฮะ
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 เนี่ยแล้วเนี่ย
นะมันมั่วมากเลยนะ บอกแล้วไง MATLAB สมัยใหม่มันมั่วมากเลย
คืออะไรวะไอ้
ไม่ต้องตกใจมันอย่างนี้แหละ
What C
เป็นไง โอเคไหม อ่ะลองลองลอง A ดิ A
อืม
A หาร A ได้ป่ะ
ไม่ได้ อ่ะ
อ่ะ
อืม
เออ เออเออ
อ๋อแสดงว่ามันตีกันตรงนั้นเองเหรอไอ้ไอ้ไอ้จุดไอ้จุดเองเหรอ
มันมีจุดเหรอ
มันเปลี่ยน
ถ้าจุดนี่คือ element กับ element เทียบกันคือคุณมีมี matrix A matrix A จะเทียบกัน
มัน แปลงให้เอง เหรอ
แม่งทำไม่ได้นะเออเป็นหนึ่งหมดดิ
หารจุดต่อจุด
แต่มันเป็นศูนย์ด้วยนะ
เออเออมันหนึ่งหมดแล้วอ่ะ
แล้วคำตอบมันเป็นอะไรอาจารย์ทำเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันมันเท่ากับอย่างนี้
invert A
อ๋อ
เฮ้ยลบลบศูนย์ใช่ไหม
เหี้ยแล้วนะ
มันมันมันคือตัวนี้
อ๋อ invert
อ๋อสมสูตรลัด
คุณคุณคุณจำตอนตอนต้นต้นชั่วโมงตอนผมเปิดเปิด MATLAB ใหม่ๆผมบ่นว่าอะไร
เหี้ยไม่ออก
ผมบ่นว่า มันอยู่มานานแล้วใช่ไหมแล้วมันก็ใช้ใช้ใช้คำสั่งพื้นฐานของเมื่อสักสามสิบปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันมันเพิ่มบ้าบอไม่รู้แบบพลุงพลังไม่ใช่ไปหมด เข้าใจป่ะ ไม่เข้าใจ ก็คือไอ้เนี่ยไอ้หารเนี่ยจริงๆมันไม่มันไม่มันไม่ควรมีแต่ว่า
เอาเพิ่มเข้ามา
เออเขาเพื่อเอาเพื่อเอาใจ พวกคุณนะ
เหมือนสูตรลัดอะ มันเป็นมันเป็นสมการลัดอะไร
เพื่อเอาใจพวกคุณว่าเออ invert ก็เหมือนกับหารอ่ะเนอะอะไรเงี้ยถ้าเกิดเจอหารก็หมายถึงว่าแปลง invert แล้วก็เอาไปคูณ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีนะ แล้วเราใน MATLAB ก็จะมีสไตล์เนี่ยเยอะสไตล์แบบ คือถ้าเกิดคนที่เขียนโปรแกรมแบบค่อนข้างจะ strict อะนะ จะหงุดหงิดอย่างผมอะผมเขียน MATLAB แล้วช่วงหลังเนี่ยผมหงุดหงิดมาก มันมันทำบ้าอะไรก็ไม่รู้แบบ ที่หงุดหงิดเพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันทำอะไร
มันมันหมายถึง
พอเข้าใจใช่ไหม คือถ้าเกิดเป็นภาษาที่แบบชัดเจน เราสั่งอย่างนี้มันทำอย่างนี้สั่งอย่างนี้โอเคเราก็เราก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม แต่พอมันเริ่มเป็น library บ้าบอยไม่รู้ซึ่ง มันทำบ้าอะไรก็ไม่รู้ ทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่แน่ใจว่ากด enter ไปแล้วมันทำอะไรวะ มันทำเหมือนกับที่เราต้องการให้มันทำหรือเปล่า แล้วเราช่วงหลังผมถึงไม่ถึงไม่ได้ชอบพวก MATLAB เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณใช้พวกฟังก์ชันพื้นฐานง่ายๆก็โอเค นะ ก็ operation บวกลบคูณหาร matrix โอเคป่ะ แล้วก็มีพวกฟังก์ชันเต็มไปหมดเลยเนาะ ใน library แบบ มีคนเขาพูดประโยคนึงบอกว่า ฟังก์ชันทุกอย่างในโลกนี้คุณสามารถหาได้ใน MATLAB เชื่อป่ะ
นะ เฮ้ยไม่น่าเลย
เชื่อป่ะ ฟังก์ชันทุกอย่างที่คุณนึกขึ้นได้ว่าคุณอยากใช้เนี่ย มันจะมีใน MATLAB หมดเลย มีคนทำให้คุณเรียบร้อย
น่าแบบเก่ง
โอเวอร์ไหม
โอ้โห
ก็ก็อันนี้เป็นอาจจะโอเวอร์ไปหน่อยแต่ว่า เป็นเจตจำนงของ MATLAB ว่า
เจ็ด
กูมีทุกอย่างอะไรเงี้ย Deep Learning ก็มี ใช่ไหม นะไม่ว่า เอ ไอ อะไรต่างๆ ฉันมีหมด มามาใช้ของฉันเถอะอะไรเงี้ย นะแค่สองแสนเองอะไรเงี้ย
สองแสน แค่สองแสน แค่สองแสน แค่
อ่ะโอเค
แค่แสน
ทีนี้คุณต้องรู้อะไรคุณคุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพวก MATLAB เพิ่มไหม มันมันมันมีที่เกี่ยวกับของคุณเยอะก็คือเขาเรียกตัว simulator หรือเขาเรียก Simulink Simulink เคยได้ยินป่ะไม่เคยมั้งอ่ะช่างมันเถอะ นะผมก็ขี้เกียจสอน แต่เคยพยายามสอนอยู่พักหนึ่งแล้วรู้สึก มันเสียเสียเวลาสอนไปมันก็ลืม ทำไมผมต้องมาสอนนี่เดี๋ยววะ อ๋อมาแข่งกับ Excel แล้วมาแข่งกับ Excel โอเคทีนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยนะ มันจะมีเรื่อง polynomial ใช่ป่ะ จำได้ป่ะ เอ็กซ์ เอส เนี่ย
อ๋อ
เวลาคุณเขียน จี เอส เนี่ย ก็มันจะมีอะไร s กำลังสองบวก สอง s บวกหนึ่งอะไรเงี้ย s กำลังสามบวก สาม s บวกสี่ สาม s กำลังสองบวก สี่ s บวกสี่อะไรเงี้ย จาก polynomial เนาะ ก็ MATLAB เขาก็บอกว่าคุณสามารถจะแทน polynomial ด้วยตัวเวกเตอร์นะ อย่างเช่นเราเอาเลย num แล้วกัน num เขาชอบใช้ num นะ numerator อ่าตามนี้เลยเนาะ หนึ่งสองหนึ่ง s กำลังสอง <coughs> บวก x บวกสอง s บวกหนึ่ง <coughs> โอเคป่ะ แต่ถ้าเกิดคุณจะหา root มัน root ใช่ไหม root งงไหม งง ก็ตัวนี้ไง เห็นป่ะคือ root มันใช่ สมมติคุณมี root มันอยู่แล้ว คุณจะหา polynomial เอาเอา root root r r ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง มาคุณจะหา polynomial ทำไงวะ จำไม่ได้วะเดี๋ยวนึกก่อน poly มั้ง ใช่ป่ะ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พลอยนะมีใครชื่อใครชื่อพลอยบ้าง ก็คือคุณสามารถจะแปลง polynomial ที่เป็นเนี่ยที่เป็นยกกำลังสองแล้วแปลงเป็นวงเป็นวงเล็บได้ แปลงไปแปลงกลับ โอเคเนาะ แต่พอเราวิธีการแก้สมการ polynomial ง่ายมากเลยใช้แม่นแล้วคุณจะยกยกกำลังเท่าไหร่ยก ยกจะยกกำลังสิบป่ะ ยกกำลังสิบก็ยังได้หรอมั้ง นะสมมติมีอะไรนะ มั่วๆนะ สมมติมี polynomial ตัวหนึ่ง เป็นอะไรดี อ่ะสอง หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะหกสิบเจ็ดนะแปดเก้า นี่มันคืออะไรวะ s กำลังศูนย์กำลังหนึ่งกำลังสองกำลังสามกำลังสี่กำลังห้ากำลังหกกำลังเจ็ด s กำลังเจ็ดมันต้องมี root กี่ตัว ทันไหมอันนี้คือ สอง x กำลังเจ็ดบวก x กำลังหกอะไรเงี้ย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวนี้คือคูณกับ s กำลังศูนย์เป็นค่าคงที่ ผมผมยกตัวเลขมั่วๆแล้วเนี่ยมั่วๆขึ้นมา อ่ะลองดูสิรู้มันได้อะไรวะ ต้องเติม s ป่ะไม่แน่ใจต้องเติม s ใช่ป่ะ
ไม่มี
จำไม่ได้วะ
ลองรันดู ถ้ามันฟ้องก็
เอ้าไปไหนล่ะ
ลองรันดูถ้ามันฟ้องก็แสดงว่าไม่มี
P P P นะ นะก็หา
อืม
root ให้คุณเจ็ดตัว เป็น complex เนาะก็ไม่ต้องแปลกใจมันต้องมีตัวหนึ่งเป็นเป็น real อ่ะใช่ตัวนี้เป็น real
มีเดียวมี
มีตัว real ตัวหนึ่งเพราะว่า
เดียวใช่ไหม
ไอตัวที่เป็น complex มันต้องมีคู่ ใช่ต้องมีคู่ conjugate เคยรู้มาก่อนปะ
ไม่เคย
เดี๋ยวพยักหน้าอยู่ อ๋อเห็นเมื่อกี้พยักหน้าไหมเหรอ คือสมการ polynomial ยกกำลังอะไรก็ตาม ถ้าคุณหารากมันเนี่ย เห็นป่ะ ถ้ามันได้เป็น complex มันต้องมีคู่ เพราะถ้าเป็นเลขคี่มันจะมีตัวหนึ่งที่ไม่มีคู่ตัวที่ไม่มีคู่ก็จะเป็นจำนวน นี่ในเรื่องอะไรวะ ไม่รู้เรื่องอะไรคุณไม่เคยเรียนเหรอ เคยเรียนป่ะ เคยเรียนป่ะถามจริง ไม่เคยเรียนเหรอรีบรีบส่ายหน้ากันเหรอรีบไม่เคยเรียนเลย ก็ก็ไอไอ ความรู้ประเภทที่ผมเล่าคุณฟังเนี่ยไอ มันต้องมีคู่เป็นคอม complex conjugate อะไรเนี่ย ไอเนี่ย รุ่นพี่คุณมีปัญหาเยอะมาก นะเหมือนกับเขาไม่เคยเรียนมาก่อนเลยประมาณนั้น ผมก็นึกไม่ออกว่ามันต้องเรียนในวิชาแล้ว อ่ะช่างมันเถอะไม่เป็นไรเพราะว่าเราเหมือนกับเราว่าตัดทิ้งไปเยอะละจำได้ไหมชั่วโมงแรกๆผมบอก Control นี่เรา สับทิ้งเลย นะเพราะว่าพวกคุณเรียนเราไม่รู้เรื่อง ทำไมถึงไม่รู้เรื่อง Complex number complex variable มันยังไม่รู้เรื่องเลย อ่ะ ถึงไหนแล้วอ่ะ root poly ใช่ไหม แล้วอะไรต่อวะ ก็แล้วเราเรียนเรื่องอะไร ทำไมผมถึงมาโชว์MATLAB คุณวะ
สอนสอน
เพราะว่าคราวแล้วผมคุยไว้เยอะใช่ไหมคุยโตโอ้อวด ว่าวิธีที่ง่ายที่สุดในการแปลงไอเนี่ย แปลง transfer function จำได้ปะ ที่มี transfer function ที่แปลง polynomial เนี่ยนะ แปลงเป็น A B C D อ่ะ จำจำได้ป่ะแล้วผมก็คุยโตว่า วิธีง่ายสุดคืออะไร ควักเงินสองแสนบาทซื้อ MATLAB ทำได้ละ ง่ายป่ะเอาง่ายอ่ะทำไมอ่ะง่ายอ๋อแต่มันยากยากตรงหาเงินสองแสนนะ
ใช่ครับยากตรงไหน
โอเคนะเอาเรามาดูดิ สมมุติเอาอะไรดี เอานี้แล้วกันเนอะผมไม่รู้กันนะว่าคำคำตอบมันจะออกมาเป็นไง เอ่อ num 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 อยู่ไหนวะ จริงๆ คุณไม่ต้องใช้ใช้ num นะ คุณใช้อะไรก็ได้เนอะ num เสร็จแล้ว denominator อะไรวะหนึ่งสามสี่สี่อ่ะ หนึ่ง สาม สี่สี่ เห็นปะ อันนี้คือ s กำลังสามบวกสาม x กำลังสองบวก สี่ x บวกสี่ สาม s กำลังสามบวกสามกำลังสองบวกสี่บวกสี่แล้วทำไงต่อวะ เราก็เขียน transfer function to S S เราก็ใส่ num numerator หา denominator เปี้ยง อ้าวมันให้แค่อันเดียว อ๋อโอเค เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ให้มันครบ โอ้ยขี้เกียจเขียนเราทำไงดี df to S S อ้าวตกลงแล้วเป็นวงเล็บใช่ไหม วงเล็บนะวงเล็บ เปี้ยงเห็นปะ มันก็คำนวณ D C D A มาให้ไหมคุณ โอเคป่ะ นะ transfer function to state space คุณคุณไม่อยากใช้ A A B C D ก็ได้นะ ไม่มีใครว่าอะไร คุณจะใช้เป็นอะไร เป็น x หนึ่งเป็น x สองก็ได้อะ x x y y เห็นไหม z z q q เนี่ย ใช่ โอเคป่ะก็ไม่เป็นไรมันเป็นแค่ชื่อเฉย เขียนว่า A ก็เป็นแค่แค่ชื่อแต่ว่าที่สำคัญคือตำแหน่งนั้นตำแหน่งนั้นคือ คือไอ้ตัวเมทริกซ์ A ที่เราเรียนกันใน ภาคที่แล้ว อันนี้เราเรียกไปเลยนะจำไม่ได้ละ Y Y ฮะ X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 
อืม
ใช่ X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  เนาะโอเค ทีนี้คุณจะสังเกตว่ามันจะคล้ายๆกับที่เราเรียนคาบที่แล้วแต่ว่าคาบที่แล้วเนี่ยไอเนี่ยมันอยู่ด้านด้านด้านล่าง เห็นป่ะ คือมันมันเรียงของเราเรียงอะไรวะ x หนึ่ง x สอง x สามใช่ของเขาเรียง x สาม x สอง x หนึ่ง มันก็ไม่ต้องตกใจมันมันเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันไล่สลับทางกันทั้งหมด โอเค ทีนี้เดี๋ยวต้องแปลงกลับกันเนาะเดี๋ยวคุณไม่เชื่อว่ามันสามารถแปลงกลับได้นะ แปลงกลับแปลงกลับ แปลงกลับไงวะ แปลงกลับก็ต้องเป็น อะไรดี n เป็นอย่างนี้ n d คือคุณจะใช้อะไรก็ได้นะชื่ออะไรก็ได้แต่ความหมายคือตำแหน่งตัวนั้นน่ะค่าที่ผลลัพธ์ที่ได้มันคือ ตัวนี้ D ผลลัพธ์ที่ได้คือตัวนี้ นะคุณจะเรียกชื่อเป็น C เป็น B อะไรก็ได้
ลอยไปเลย
ก็เป็นอะไรวะ S S to transfer function ใช่ไหม ก็ A B P ถูกป่าวะ D หนึ่งสามอ้าวทำไมเป็นหนึ่งวะ หนึ่งสามอ๋อหนึ่งอยู่แล้วด้วยโอเคหนึ่งสามสี่สี่โอเค ผมเมาไปหน่อย ข้างบนก็เป็นหนึ่งสองหนึ่งเห็นป่ะ numerator ข้างบนเป็นหนึ่งสองหนึ่ง โอเคเนาะตกลงเชื่ออย่างวิธีที่ง่ายที่สุด จ่ายสองแสน ไม่ต้องมาเรียนคอร์สนี่เลย
ไม่ถึง
ฮะ
ทำไมไม่ถึง
ทำไมเลยนะ
ทำไมมันดีแรง
มันเป็นเรื่องจริงไงแล้วคุณจะให้ผมทำไงผมพูดเรื่องจริงผมผมผมผิดด้วยเหรอ
อืม
จ่ายขอทำเป็นสองคุ้มกว่าสองแสนนะโอเคแค่นี้ก็ได้ มีเหตุผล มีเหตุผล แต่ก็อย่างที่บอกนะต้นต้นชั่วโมงนะถ้าผมปากหมาปากเสียก็ เดี๋ยวว่ากันนะโอเคแล้ว อ่ะหมดแรงแล้ว
นอน
มีคำถามไหมแม่แลบ เออผมลืมสอนคุณนะว่า คำสั่ง MATLAB คุณรู้ไหมว่าคำสั่งอะไรที่สำคัญที่สุดแต่เดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่สำคัญขนาดนั้นละ ตอนสมัยก่อนคำสั่งที่สำคัญที่สุดคือคำสั่ง help คือคำสั่งช่วยด้วย ก็คือ help
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยทุกอย่าง
ใช่ไหมอ่ะ นี่มันจะขึ้นเลยว่าเต็มหมดเลยมั้ง เนี่ยมันจะขึ้นอ๋อมัน help นี่ให้เหรอ help ให้ตัวสุดท้ายด้วยโอ้ฉลาดมากเลย เราไม่ได้บอกว่า help อะไรนะมันมันเอา help ตัวตัวนี้ขึ้นมาให้นะ help ที่แท้ที่เท่สุดคือ help help นะ help help โอเคป่ะ แต่ว่าสมสมัยนี้ help ไม่ค่อยจะจะมีความสำคัญเท่าไหร่ละทำไมรู้ป่ะ
ยูทูบ
เพราะคุณมี Google Search
ยูทูบช่วยคุณ
เกี่ยวกับคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณสั่ง Google Search งานที่คุณต้องการ MATLAB มันหาให้คุณหมด คุณต้องการจะดูตัวอย่างทำงานวิดีโอ YouTube ใช่ป่ะ พอเราไอ้ไอ้ help นี่ก็เลย ความสำคัญก็เลยลดน้อยลง โอเค ทีนี้มีอีก point หนึ่งนะซึ่งตอนนี้ก็ลดความสำความสำคัญลงนะแต่ถ้าเกิดเป็นเมื่อสัก ยี่สิบ ปีที่แล้ว สัก สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ใช้ใหม่ๆจะมีปัญหาก็คือว่า พวก M-file โปรแกรมที่คุณเขียนเนี่ย คุณต้องอยู่ใน path คุณรู้จัก path ใช่ไหม คุณต้องอยู่ใน path ที่ MATLAB มันรู้จัก เห็นป่ะถ้าคุณไม่อยู่ใน path นั้นมันจะตี error ว่ามันไม่รู้จัก เนี่ยมันจะมีตัวตัวคำสั่ง path โอ้ยาวไปหมดเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ถึงไหนเนี่ย ทำไงดี path เหรอ คำสั่ง path ก็คือคุณคุณต้องตัวเอาไอ้ตัวโปรแกรมคุณใส่ใน path ที่มันรู้จักถ้ามันไม่รู้จักคุณต้องเติม path ใน path แต่สมัยนี้คิดว่าไม่นะเพราะว่า มันฉลาดมากมันเติมให้คุณเสร็จเรียบร้อยมันทำให้หมดทุกอย่าง โอเค กลับบ้านไปไปหลายคนแล้วเนี่ยใช่ป่ะอันนี้ไม่อยู่ไหมเช็คชื่อได้ไหม เดี๋ยวมันจะกลับมาไหมเนี่ยอ๋อยังอยู่นะ โอ้ไม่ได้โชว์เลยเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยโทรศัพท์เหรอ
Power bank Power bank ครับ
อ๋อ power bank เหรอ ทำไมมันต้องโชว์นี่เลยวะ
โชว์ระบบ
เออ อ่ะโอเคนะ ก็ให้คุณดูเป็น เป็นอะไรเป็นน้ำจิ้มเหรอนะ คือประเด็น